อดนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็นั่งคิดแล้วผมก็ไปสอบถามดร.ปฐมพงศ์
อืม
สรุปกลายเป็นว่าอิฐจากพระธาตุพนมเนี่ยตั้งแต่สมัยหลวงปู่รอดดร.มาใส่ให้
โอ้โหแต่เราไม่ทราบมาก่อนนะอืม
ผมไม่ทราบมาก่อน อย่างเช่นหลวงปู่ ขวัญมั้งหลวงปู่ขวัญมั้งครับก็เสกพอเสกเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ตอนแรกไม่รู้ด้วยว่า
อืม
เป็นหลวงปู่ศิลาหรืออะไรท่านไม่รู้เรื่องท่านก็บอกว่าเนี่ยมีหลวงปู่เนี่ย มาเสกด้วย
อืม
แล้วชื่อศิลา
โอ้
เพราะท่านไม่ได้รู้จัก อะไรอย่างเงี้ย้
โอ
แล้วน่าจะหลวงปู่ขวัญนะแต่หลวงปู่ผมจำไม่ได้แต่ว่ามีวัดหนึ่งอะครับที่เป็นแบบนี้
ครับ อ่า ครับ โอ้โห แล้วมีประสบการณ์ที่เขาเรียกว่า อย่างหลวงปู่ศิลาเนี่ยที่ทำให้คุณเอแบบอินที่สุดไหม
จริงๆประสบการณ์ส่วนตัวของผมมันไม่ได้มีมากนะฮะเพราะส่วนใหญ่เวลาขอเนี่ยผมพูดตรงๆเลยนะด้วยความสัตย์จริงเลยเวลาผมทำพระชุดนี้
ครับ
เวลาผมไปหลายๆวัดและอธิษฐานขอ
อืม
ผมขอให้ทุกคนที่ห้อยพระผมไม่เคยขอให้ตัวเอง
โอ้ไม่น่าผมถูกหวยเลย
ไม่แล้วผมขอให้แบบ
<laughs> คนที่ใช้ที่อาราธนาอ่า
คนที่เอาไปใช้นะฝ่ายดีนะ
อ่า
ฝ่ายดีก็ให้ดีขึ้นแล้วก็ใครที่แบบล้มลุกคลุกคลานก็ให้ลุกขึ้นได้แล้วก็ดีขึ้นคือมันคงไม่ใช่แบบนี้แล้วจะไปดีได้ขนาดนี้หรอกครับเต็มที่เอาแค่นี้แค่นี้ก็ยังถือว่าเอาให้ดีขึ้นกว่าเดิม
ครับ ครับ อ่า อ๋อมันไม่ใช่ทุกคน อ่าใช่
แต่ว่า คนที่คิดไม่ดีเอาไปใช้
อืมอืม
ก็ไม่ดี
ครับ
อย่างแต่
อืม
มีเรื่องเมื่อวันซืนแค่นั้นเองที่ผมอธิษฐานอะ ว่า ขอให้จับโจรได้
อืมอืม
แล้วอีกวันหนึ่งจับได้เลย